อ่าพี่ลุคครับกับแบรนด์ ambassador PUMA วันนี้ครับความรู้สึกหน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ความรู้สึกคือรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ
คนแรกเลย
so honored ที่ PUMA ได้เลือกผมที่จะเป็นแบรนด์ ambassador คนแรกในประเทศไทย แล้วก็อีกอย่างหนึงคือผมเป็นแฟนคลับของ PUMA มานานมากแล้ว แล้วก็รู้สึกมันเหมาะสมกับลุคมาก ในเรื่องของ performance PUMA ก็ดีมากๆถือว่าเป็นอันดับหนึ่งอ่าแล้วก็ในเรื่องของดูดีด้วย มันคือผู้นำในแฟชั่นด้วยเหมือนกัน ซึ่งรู้สึกว่าดีมากๆสำหรับลุคแล้วก็ดีมากๆสำหรับ PUMA ด้วย
อย่างเทรนด์อะไรของพูม่าอะไรอย่างเงี้ยลุคเราจะแบบนำเสนอลุคอย่างลุคเองมาวันนี้ในลุคอะไรครับ
วันนี้มาในชุด อ่า อันนี้คือ track suit นะครับ ชื่อ ที เจ็ด เป็น iconic track suit ของ PUMA ที่ขายดีที่สุดของ PUMA มาตลอดนะครับ แล้วก็รองเท้าที่อาจจะมันจะดูน่าเกลียดถ้าจะยกขึ้นมาเลยนะว่าอ่า Slip Series อ่า Slip Slip Stream Slip Stream นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น mid version ที่มันขึ้นมาหน่อยในใน ankle แล้วก็มันแรงบันดาลใจของรองเท้าคู่นี้มันมาจากวัฒนธรรมของบาสเกตบอลนะครับ
อ๋อ
มันดูเหมือน feel feel ประมาณนี้ มันมันเท่มากมันเท่จริงๆ
อย่างตอน
ชอบ
เนาะสไตล์การแต่งตัวก็คือลุคแบบ mix and match อะไรอยู่แล้วด้วยพูม่าคือแบบตอบโจทย์เลยเนาะ
ใช่คือผมต้องบอกเลยว่าอีกสักชั่วโมงหนึ่งเดียวก็ต้องบินไปเดนมาร์ก
จ้ะ
แล้วก็ อ่าตู้ของผมที่ที่จะเอาอ๋อไม่ใช่ตู้อ่าอะไรนะ luggage กระเป๋าของผมมันเต็มไปด้วยพูม่าไปหมดเลย เดี๋ยวทุกคนจะเห็นในใน Instagram เดี๋ยวจะลงพูม่าไปหมดเลยนะฮะ ใช่ super easy คือหยิบขึ้นมาเลยอะไรก็ได้แบบใส่ไม่พูม่าคือง่ายมากดูดี
จ้ะ
ทุกชนิด
เราเราเป็นแฟนพูม่าอยู่แล้วปกติเราช็อปอะไรของพูม่าบ้างคะ
จะอะไร
ช้อปปิ้งอะไรไหมของแบรนด์พูม่าครับ
ปกติ
อ๋อ ทุกอย่างอะมันไม่ไม่มีไม่มีไม่มีที่เป็นอ๋ออยากจะได้คือผมเป็นคนที่ชอบรองเท้ามากอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแบบผมอาจจะเข้าไปดูแล้วก็ซื้อแบบทุกรุ่นไปเลยก็ได้แต่ว่า ถ้าเป็นเสื้อผมก็เอาเป็นเป็นเสื้อเชิ้ตเป็นแจ็คเก็ตดูดีหมดเลยชอบหมดเลยนะฮะ
สิบห้าปีแล้วพูม่าครับเจ็ดสิบห้าปีแล้วพูม่า
เจ็ดสิบห้าอันนี้อันนี้คือเจ็ดสิบห้าปีครบ
เจ็ดสิบห้าปีแล้ว เจ็ดสิบห้าปีครับ
ว้าว ถือว่าก็ ก็ถือว่าเป็นไม่ได้ ในเรื่องของคู่แข่งในตลาดไม่ได้ไม่ได้แก่สุดไม่ได้เก่าสุดแต่ว่าเป็น เป็น เหมือนเหมือนกำลัง on the rise อะแบรนด์ที่แบรนด์ที่จะสู้ในตลาดใหญ่เราก็ happy มากที่ PUMA มาเมืองไทยเราก็เลือกผมที่จะ เป็น brand ambassador เพื่อที่จะทำให้ PUMA มันกระจายในเมืองไทยมันกระจายในเอเชีย happy มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงจะบินจะบินนี่คือไปงานของพูม่าเหรอคะ
ไปงาน
อะไรนะครับ
อีกหนึ่งชั่วโมงจะบิน
อีกชั่วโมงจะบินนี่คือจะบินไปทำอะไร
ไปบินไปเดนมาร์กนะครับบินบินไปเที่ยว รู้สึกว่าทำทำงานเยอะมากในปีนี้ก็อยากจะพักผ่อนบ้าง
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าก็เตรียมคอลเลคชันของพูม่าไปเป็นช็อปเลย
ใช่ใช่ เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เห็น
อ๋อ
ครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นฝากเชิญชวนแฟนๆเนาะมาช้อปปิ้ง
อ่าก็อยากจะฝากร้านใหม่อ่า flagship store แห่งแห่งใหม่ของประเทศไทยที่สยามเซ็นเตอร์นะครับเข้าไปดูได้เลยมัน คือถ้ากล้องแผนไปแผนไปที่ร้านมันจะเห็นว่ามันใหญ่มากใหญ่ คือใหญ่ใหญ่จริงๆรู้สึกประทับใจมากๆที่ตอนความรู้สึกตอนตอนผมเดินเดินเข้าไปครั้งแรกอันนี้คือครั้งแรกของผมด้วยนะครับรู้สึกมันใหญ่ ครบมีทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากได้ อยากอยากจะให้แฟนๆเข้ามาดูเลย
ก็มาดูกันได้เนาะ
ช้อปปิ้งเยอะ
โอเค
ๆครับ
ค่ะพูดถึงที่จะไปพักผ่อนเนาะ
ครับ
นะคะไปทำไปนานเท่าไหร่คะ
เดนมาร์ก
ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ
ที่จะเดี๋ยวพี่ลุกยังไม่เสร็จที่จะไปพักผ่อนที่จะไปเดนมาร์ก
โอ้ยังไม่เสร็จอ๋อ sorry sorry
อ่ะ ที่ยูจะไปเดนมาร์กอ่ะไปพักผ่อนไปกี่วันอะไรยังไงวางแผนทริปอะไรไว้แล้วเอ่ย
อ่า ก็คือก็คือไปเที่ยวไปเที่ยว
อ๋อ เออทริปวางแผนไว้นานหรือยังสำหรับทริปนี้ครับ
อ๋อนานนานมากแล้วนานมากนานมากจริงๆ
อ่า
อ่ะ
ทริปครอบครัว Family Trip
ก็อารมณ์ประมาณนี้
เออไปกี่วันอะไรยังไงครับลุก
ครับ สิบสี่วัน
สิบสี่วันโอ้โหค่อนข้างยาวเลยอันนี้เคลียร์งานเคลียร์อะไรลงตัวเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ ใช่ใช่ไม่มีใครไม่มีใคร <laughs> ไม่ใช่ตกใจเราจะบินไปแล้วก็ไม่บอกใครไม่ใช่อย่างนั้นแผนไป
บินไปเลย
ถือว่าไปชาร์จแบตเนาะ
แล้วแต่
ใช่ครับ
อ่าแสดงว่าปีหน้านี่คืองานรัวๆเลย
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวหน้าจะใสกว่าเดิม
อ๋อมีอะไรที่เราจะได้เห็นกันบ้างครับสำหรับผลงานของลุคในช่วงแบบต้นปีหน้า
ต้นปีหน้าก็ผมทำงานกับ Jungle ที่เป็นซีรีส์ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ซีรีส์แล้วก็หนังภาพยนตร์ที่จะปล่อยน่าจะสิ้นปีหน้า ก็มีสองอันนี้แล้วก็หวังน่าน่าจะมีละครอีกสักเรื่องหนึ่งที่ผมจะเล่นแต่ยังไม่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร นะครับในปีหน้ารอดู
อันนี้ character อะไรก็หลากหลายไหมครับลุคปีหน้าที่เราจะได้เห็นผลงานของลุคกันครับ
โอ้แตกต่างกันเยอะแตกต่างเยอะมากอย่าง หนังภาพยนตร์ที่จะที่จะเล่นคือเป็นตัวละครแปลกแปลกแปลกใหม่ใหม่สุดที่เคยเล่นมาก่อนนะครับอยากให้ทุกคนแบบรอดูอันนั้นจริงๆส่วนส่วน The Jungle เล่นเป็น bad boy ล้วนๆ bad boy มากๆ
เออ
ยากไหมยากไหมหรือว่าเข้าทางเลยไหม
เราก็ลุก
ก็มืออาชีพของการ
อ่าเอออ่าอย่างที่หลายคนชื่นชมแบบว่าลุคแบบพูดแบบชัดขึ้นแล้วเก่งมากเก่งแล้วภาษาไทย
ก็ happy มากแต่ในในเรื่องของการแต่งประโยคผมก็ยังแบบต้องอาจจะต้องคิดคำบางครั้งอันแบบในช่วงตอนนี้อาจจะยากสุดสำหรับลุคเพราะแบบทุกคนมองอาจจะต้องคิดประโยค แต่ว่าเรื่องของการเล่นละครพูดคุยกับคนปกติได้ได้ได้อย่างสบาย
ครับมันต้องไปเรียนไปอะไรเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
ตอนนี้ไม่แล้ว
ไม่แล้ว
ครับ
เออโอเคไหม
งั้นเดี๋ยวขอให้เที่ยวให้สนุก
ขอให้เที่ยวให้สนุกนะครับลูกเจอกันครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับอ่ะ
ขอบคุณครับ เจอกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ทำนิ่งหน่อยนะลูก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ